สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันศุกร์ที่8นะฮะ8ตุลาคมเดือนประวัติศาสตร์นะฮะ เมื่อวาน มีเรื่องมาเล่าใครอยากดูก็ดูต่อนะครับที่ผมเล่านะอะไรมีประโยชน์ก็เล่าใครไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านนะครับอย่ามาเขียนอย่ามาด่านะเพราะว่าคนคิดเห็นต่างทางการเมืองมันเยอะฮะบ้านเรามันมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเยอะฮะ พวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาอะไรประมาณนี้ฮะฝ่ายตรงกลางอะไรก็ว่ากันไปก็ชอบใครรักใครก็เลือกคนนั้นนะเลือกตั้งนะฮะแล้วก็ถ้าเราไม่ชอบเขาก็อย่าไปดูเขาอย่าไปเม้นเขาอย่าไปละลานเขามันต่างคนต่างอยู่ฮะเพราะว่าผมโดนเยอะฮะโดนเยอะจนเบื่อขี้เกียจบล็อกผู้เห็นต่างทางการเมืองฮะขอร้องแล้วกันอย่างใส่เสื้อชุดดำเนี่ย ผมก็มีความหมายใส่ให้ดูเพราะว่าชายชุดดำเนี่ยก็มีมาทุกยุคทุกสมัยนะฮะอย่างที่ผมเล่าอะเรื่องคอฝอถูกยิงเนี่ย นะฮะ โดนที่ ดินแดงเนี่ยที่แฟลตดินแดงนะคนดูเยอะฮะคนดูก็แสนกว่าฮะ120,000ก็ขอบคุณมากที่ชื่นชมแล้วก็เข้ามาดูเพราะผมข้อมูลผมค่อนข้างจะชัดเจนผมก็ค้นคว้าแล้วผมก็เช็คข่าวตลอดกับเพื่อนที่เป็นตำรวจอะไรเงี้ยนะตำรวจดีๆเยอะฮะ เขาบอกแต่เขาทำบางทีเขาทำตามหน้าที่ไงคือถ้าไม่ทำตามหน้าที่ก็ผิดมาตรา157นะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็โดนออกราชการโดนฟ้องโดนอะไรเขาก็ต้องทำอ่ะผมก็ไม่ได้ตำหนิใครฮะเขาทำแต่ว่าบางคนนะ บางคนก็เหี้ยจริงนะฮะบางคนแม่งก็เหี้ยจริงแบบเขาสั่งให้แดกขี้มึงแดกเหรอมึงไม่แดกก็ได้ขี้อ่ะมึงก็ยิงขึ้นฟ้าขึ้นเลยก็ได้มึงไม่ต้องยิงคนจ่อยิงคนใช่ไหมฮะก็เก็บมาเล่าแล้วจะเล่าวันนี้คือ คดี ที่ระบบกล่าวหาเนี่ยมันมีมานานมีมาแม่งชิบหายเลยผมก็กลัวมีแพะไงผมก็เลยเล่าไงว่าที่จับไป13คนน่ะอย่าให้มีแพะแล้วกันนะฮะอย่างเนี้ยจะเล่าให้ฟังอย่างคดี อาญา ของพลเอกร่มเกล้านะ <coughs> ยกฟ้องเนี่ยยกฟ้องเนี่ยตั้งแต่ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นะผู้คนอาจจะไม่รู้นะผมก็เก็บมาเล่าฮะตอนปี 53 เนี่ย คดีระเบิด 10 เมษายนเนี่ย 2553 เนี่ยทำให้ร่มเกล้าแล้วก็ชุดทหารอีก4คนเนี่ยเสียชีวิตนะตายที่หน้า โรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ยนะ ตอนที่เขาขอคืนพื้นที่ตอนรัฐบาลอภิสิทธิ์นะเสื้อแดงก็ออกมาไล่อภิสิทธิ์นะ แล้วก็ พวกร่มเกล้าทหารออกมาอาวุธครบมือออกมาคดีนี้ DSI รับผิดชอบนะอัยการสั่งฟ้องนะตอนแรกสั่งฟ้องปี 2562 เนี่ยเมียร่มเกล้าก็เป็นคนฟ้องร่วมด้วยนะฮะ ร่มเกล้านี่ที่เขาบอกเป็นวีรบุรุษเนี่ยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้องประมาณนี้ก็มาตายฟรีฮะตอนนี้ตายฟรีเพราะว่า พิสูจน์แล้วเนี่ยฟ้อง3คนนะจับนายสุข ในสุขเสกพลตื้อไอ้สุขเนี่ยไอ้สุขผมรู้จักดีไอ้สุขเนี่ยนะ เป็น ลูกน้องของเสแดงเนี่ยแหละลูกน้องของอาแดงเราเนี่ยแล้วก็นางพรกมลบัวฉัตร หรือกนกพรพี่กนกพรนี่ก็สมัยก่อนแกเป็นพิธีกรอยู่รายการเอเชียอัปเดตช่องแดงนะแล้วก็จับอีกคนนึงไอ้นายสุรชัยเทวรักษ์ไอ้หลังผมก็รู้จักแล้วกันดีไอ้สองคนนี้รู้จักดีไอ้สุไอ้หลังเนี่ยก็โดนจับแล้วกล่าวหาว่า กระทำความผิด ฐานฆ่าเจ้าพนักงานนะครับส่วนนางกนกพรเนี่ยข้อหาสนับสนุนให้เงินสนับสนุนโหแม่งชิบหาย บาก็ ตั้งแต่ปีฟ้องนะตั้งแต่ปี62นะฟ้องนะ แล้วก็ ตั้งคดีนี้ก็จบฮะศาลยกฟ้องวันที่1กุมภาพันธ์2564นี่เองนะยกฟ้องเพราะว่าประจักษ์พยานเนี่ยมั่วหมดจับแพะชนแกะอะไรมั่วหมดไอ้สุกกับไอ้หลังมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เลย มันก็ไม่รู้อยู่มุมไหนอ่ะเพราะมันก็ไปม็อบประจำอ่ะพวกนี้มันก็เป็นคนเสื้อแดงนะไปม็อบสรุปก็เล่าให้ฟังว่ายกฟ้องอ่ะประจักษ์พยานอะไรก็มั่วหมดพยานก็ เป็นโครงการคุ้มครองพยานของ DSI ก็คือมั่วไงมันได้เงินไงได้เงินจาก DSI ว่า อยู่ในโครงการคุ้มครองพยานใช่ไหมก็มาอ้างนู่นอ้างนี่ไอ้เหี้ยแล้วมันบอกว่าเนี่ยรู้จักไอ้สุขดีไอ้หลังดี รู้จักเบอร์โทรมึงก็ยังไม่มีเหี้ยเลยไม่รู้มาจากไหนปั้นพยานขึ้นมาผมก็เลยเล่าไงว่าคดีคอฝออย่าเป็นพยานเท็จก็แล้วกันนะฮะก็เนี่ยทำให้มันสูญเสีย อิสรภาพกี่ปีอ่ะกว่าคดีสิ้นสุดน่ะติดคุกอ่ะเนี่ยเพิ่งจบมาปี64นี่เองกี่ปีฮะตั้งปี53นะเก็บมาเล่าฮะเพราะว่าระบบกล่าวหาบ้านเรามันเหี้ยฮะ นะก็เก็บมาเล่า อย่าให้มีแพ้อีกแล้วกันนะฮะอย่างเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยชายชุดดำนี่ก็ไม่มีเผาเซ็นทรัลก็ยกฟ้องนะฮะเพราะว่ามั่วหมดทุกอย่าง เก็บมาเล่าครับบุญรักษาคนดีครับเข้าบ้านอาบน้ำ ออกบ้านใส่แมสครับ